สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับที่ตอนนี้นะครับจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์นะครับในเดือนมิถุนายน 2564 ที่ใกล้จะถึงนี้เองนะครับซึ่งก็จะต่อจากโครงการเราชนะนะครับที่จะทำการเรียกว่าสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับซึ่งข่าวนี้นะครับ เป็นข่าวจากประชาชาติออนไลน์นะครับซึ่งรายละเอียดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่ารองนายกด้านเศรษฐกิจนะครับเผยว่านายกรัฐมนตรีนะครับไฟเขียวโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับซึ่งหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าและก็ผลสัมฤทธิ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับมาตรการต่างๆโครงการต่างๆเนาะนะครับซึ่งเขาได้มีการระบุไว้ว่านะครับโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งเฟส2เนี่ยกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานแล้วนะครับว่าโครงการเนี่ยเป็นไปได้ดีนะครับราบรื่นแล้วก็อยู่ระหว่างหารือในรายละเอียดมาตรการสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับหรือว่าโครงการเราผูกพันนั่นเองที่จะมีการช่วยเหลือสำหรับ ข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับซึ่ง โครงการคนละครึ่งเนี่ยก็มีการใช้จ่ายส่วนใหญ่ไปกับร้านอาหารแล้วก็กระจายตัวทางเศรษฐกิจได้ดีนะครับซึ่ง โครงการเราชนะนะครับก็มีการใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้านะครับซึ่งจะอยู่ในส่วนของ สินค้าอุปโภคแล้วก็บริโภคนะครับแล้วก็ช่วยให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจนะครับก็ได้มีการรายงานสำหรับโครงการต่างๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับท่านนายกนะครับได้ให้แนวทางไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องดีให้พิจารณาต่อโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับซึ่งก็คงไม่ทันเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับต่อจากโครงการเราชนะนะครับที่จะสิ้นสุดโครงการในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นข่าวอัปเดตในปัจจุบันณตอนนี้นะครับว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการเห็นชอบเกี่ยวกับแนวทางสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3ส่วนจะได้รับสิทธิ์กี่สิทธิ์นั้นและ ได้รับวงเงินเท่าไหร่อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะพิจารณาอย่างไรนะครับเดี๋ยวอะไรอัปเดต เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ